อยากจะทำอะไรสักอย่างอะค่ะ แต่รู้สึกว่าไม่มีแรงจูงใจเลยอะค่ะทำยังไงคะ
คนที่ขาดแรงจูงใจเนี่ยคือคนที่ไม่มีเป้าหมายอย่างชัดเจน ไม่รู้ว่าทำไปทำไม ไม่รู้ทำแล้วมันจะได้อะไร หรือบางคนนะคะเขาพยายามทำมากเกินไป พยายามจนแบบว่ามันไม่ได้สักที มันไม่สำเร็จสักที มันก็เลยท้อแท้สิ้นหวัง ขาดแรงจูงใจก็เลยไม่ทำไปเลย ยกตัวอย่างเลยเนาะ ตัวทันน่ะเป็นคนหนึ่งที่ตอนที่เริ่มต้นทำธุรกิจนวดหน้าใหม่ๆเนี่ย ทันมีเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่เลยเป้าหมายของฉันจะต้องเป็น เอ็กซ์เพิร์ท ในเรื่องของการนวดหน้า ใครคิดถึงการนวดหน้าต้องคิดถึงทันเท่านั้น แต่วันนั้นน่ะ ไม่ได้เป็นอะไรเลย ไม่มีคนรู้จักเลย ก็มีเป้าหมายแล้วไง พอมีเป้าหมายเสร็จปุ๊บก็มานั่งคิดว่า เฮ้ย เราจะทำยังไงอ่ะ ให้เป้าหมายของเราประสบความสำเร็จได้ ก็มาซอยเป้า อ๋อ เราก็ต้องเริ่มต้นจากการที่เอาตัวเองออกมาอยู่ในโลกออนไลน์ ไปเรียนรู้การทำออนไลน์ อ่า พอไปเรียนรู้ทางออนไลน์เสร็จปุ๊บ เอ้ย คนที่จะอยู่ในโลกออนไลน์ได้ต้องพูดเก่ง ก็ไปเรียนรู้ทักษะในเรื่องของการพูด เฮ้ย แต่การพูดเก่งเนี่ยจะให้คนเชื่อมั่นเราได้บุคลิกภาพต้องดี เราก็ไปเรียนรู้ในเรื่องของบุคลิกภาพ พอเรียนรู้เสร็จปุ๊บ อ้าว ก็เอามาลงมือทำ มันสำเร็จไปทีละเล็กทีละน้อย รู้สึกว่าใจมันฟู รู้สึกว่าใจมันเฟิร์ม เพราะฉะนั้นวันนี้การที่เราอ่ะขาดแรงจูงใจในชีวิต เราอาจจะมีเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่มากเกินไป แล้วมันทำให้เราเนี่ยมันยิ่งใหญ่อะแล้วเราไปไม่ถึง มันก็เลยขาดแรงจูงใจ ฉะนั้นค่ะ วันนี้กลับมาใหม่ กลับมารีเซ็ตตัวเองใหม่ กลับมานั่งคุยกับตัวเองว่า อยากที่จะเป็นคนสำเร็จแบบไหนในโลกของอนาคต และเราก็มาดูซิว่าเราจะทำยังไง มาเริ่มต้นซอยเป้าหมายทีละเล็กๆน้อยๆ ทีละเล็กๆน้อยๆ และเริ่มต้นลงมือทำอย่างทีละเล็กๆน้อยๆ เวลาที่เราทำอะไรสำเร็จแค่เรื่องนึงอ่ะ มันก็จะรู้สึกใจฟู รู้สึกมีพลัง รู้สึกแบบโอ้ยฉันเก่งนี่หว่า ฉันทำได้นี่หว่า แค่นี้แหละ ชีวิตมันก็มีแรงจูงใจในการทำต่อแล้ว แค่นี้จริงๆ ทันนะคะ เป็นกำลังใจให้กับผู้หญิงทุกคน อยากให้ผู้หญิงทุกคนเนี่ยเป็นผู้หญิงที่ทรงพลัง ทันทำได้ คุณเองก็ทำได้ค่ะ